คือความเดือดร้อนมันไม่ใช่แค่สุโขทัยเดี๋ยวมันจะไล่ลงมาอีกถูกไหมฮะแล้วก่อนหน้านี้โซนภาคเหนือ
ค่ะ
นี่คือบัญชีที่เราเปิดขึ้นมาช่อง8ปันน้ำใจเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกบาททุกสตางค์เราจะเอากลับไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดต่างๆโซนภาคเหนือนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมถ่ายรูปเอาไว้ก่อนก็ได้เพราะล่าสุดค่ำคืนนี้ตัวของนฤทธิ์เองเนี่ยเขาไปสำรวจตรวจสอบใช่ไหมเห็นบอกว่าที่ตำบลวังทองรับน้ำหนักที่สุดในสุโขทัยถนนก็ถูกกัดเซาะด้วยบรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงเนี่ยนะครับไปติดตามเชิญครับ
ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับผมกำลังเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับคือจุดพื้นที่ตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับโดยด้านหลังของผมนี้นะครับคือพื้นที่หมู่ที่8นะครับที่ยังคงมีน้ำท่วมหนัก และก็ยังท่วมสูงอยู่นะครับโดยจะเห็นว่าน้ำเนี่ยได้มีการไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนบางหลังเนี่ย ยังท่วมหนักเกือบถึงหลังคานะครับ จะเห็นว่า น้ำเนี่ยได้เต็มพื้นที่ไร่นาของชาวบ้านแล้วก็ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมอีกทำให้ระดับน้ำเนี่ยลดลงนะครับแต่ลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทีมข่าวได้เดินทางไปสำรวจบริเวณบ้านวังทองหมู่ที่7นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกันโดยหมู่บ้านแห่งนี้นะครับอยู่ห่างจากจุดที่ถนนถูกน้ำกัดเซาะจนเกือบขาดประมาณ200 เมตรเท่านั้นนะครับโดยทีมข่าวได้เดินทางไปสำรวจบริเวณบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่งนะครับโดยพบว่าบ้านของชาวบ้านหลังนี้นะครับถูกน้ำท่วมเข้าสูงในระดับเกือบถึงอกนะครับบริเวณชั้นหนึ่งทั้งหมดเต็มไปด้วยน้ำไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับคุณตาประกอบและคุณยายสังเวียนนะครับอายุ 85 ปีโดยทั้งสองตายายเจ้าของบ้านได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับพวกตนเองกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านส่วนลูกๆได้ติดตามข่าวกระแสน้ำที่กำลังเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆในแม่น้ำยมตอนนั้นตนเองและลูกๆนะครับยังพูดกันอยู่เลยนะครับว่าน้ำในปีนี้คงมาไม่มากเท่าปีที่แล้วนะครับเนื่องจากพนังดินกั้นน้ำริมแม่น้ำยมใกล้บ้านนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการเสริมกระสอบทรายนะครับมีความแข็งแกร่งมากกว่าปีก่อนเยอะทำให้น้ำไม่น่าจะไหลเข้าท่วมหนักในปีนี้นะครับแต่หลังจากที่พวกตัวเองพูดคุยกันได้ไม่นานประมาณ 30 นาทีเท่านั้นนะครับลูกๆก็ได้วิ่งมาบอกนะครับว่าพนังกั้นน้ำแตกแล้วและให้ตนเองรีบคลานขึ้นชั้น2ของบ้านตอนนั้นตนเองตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแขนขาก็ไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วแต่ก็ได้รีบคลานหนีสุดชีวิตจนรอดมาได้นะครับ
ยังนั่งอยู่ก็มาไอ้นั่งลานอยู่อะ
ครับ
ยังไม่เชื่อใจอะ
อืม
ไม่โอ้ยังไม่มาหรอกน้ำ
เออเอ้ย
นึกก็เขามาปีที่แล้วแล้วก็
เออ
นึกไม่มาอีกแล้ว
อืม
ลูกบอกขึ้นไปบนบ้านไวๆขึ้นเร็วๆขึ้น
อืม
ชักเซ่อเสเดินนะ
เออ
เหนื่อยซะแล้วสินั่ง อยู่เลย
อืม
กลัวน้ำก็กลัวเอ๊ะผนังเขาว่าแตกแล้วอะไรแล้ว
ครับ
นึกกลัว ปวดหัวดิ่ง
อืม
เลย
ยายอยู่นี่มาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยเลย
ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวยังได้เดินทางไปสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านอีกหลายคนนะครับซึ่งบางคนนะครับต้องอพยพหนีมาอยู่ริมถนนนะครับโดยทีมข่าวได้พูดคุยกับนายสายชนมีเหลืองนะครับซึ่งเจ้าตัวนะครับต้องขนข้าวของหนีมานอนกับลูกแมวบริเวณ ท้ายรถกระบะของตัวเองนะครับโดยเจ้าตัวบอกว่านอนมาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วลำบากมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็อยากให้น้ำลดระดับลงไวๆเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ นี่มานอนท้ายรถกระบะประมาณกี่วันแล้วนะครับ
ประมาณ4-5 วันแล้ว
4-5 วันแล้ว
ประมาณนี้ ตั้งแต่น้ำท่วมเลย เพราะว่าเตรียมไว้ นานแล้วเตรียมการไว้แล้วเพราะรู้ว่าน้ำมา
คือตอนแรกก็นอนอยู่ในบ้านแล้วก็น้ำท่วมปุ๊บก็ต้องย้ายมานอนนี่
ใช่ครับเพราะว่าบ้านที่อยู่มันเป็นชั้นเดียวครับบ้านต่ำครับ
คือชั้นเดียวนอนไม่ได้เลย
ครับนอนไม่ได้ครับมันก็ลึกเหมือนกัน
สัตว์ก็แมวก็มานอนด้วย
ใช่ครับแมวมานอนอยู่ในบ้านยังมี
ยังมีอีก
ครับมีอีก4-5 ตัว
ก็หนีน้ำเหมือนกัน
ใช่ต้องคอยเอาเข้าไปให้มัน
คุณผู้ชมครับเราไปดูสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านนอนบนท้ายกระบะรถ ก็ไปดูมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับจุดที่หนักที่สุดเหมือนกันชาวบ้านคนนี้นะครับคือทราบว่า บ้านเนี่ยได้น้ำท่วมมิดทั้งหลังนะครับทำให้ ต้องมาอยู่บริเวณเพิงพักริมถนนนะครับแล้วก็เป็นการสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับโดยคุณลุงเนี่ยหนีน้ำมาเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูสภาพความเป็นอยู่ของคุณลุงนะครับเนี่ยนอนกันอย่างนี้ครับแล้วก็อยู่กับพวกลูกแมว ใช่ไหมครับคุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยว่าน้ำมันมาประมาณ วันที่เท่าไหร่แล้วหนีมาได้ยังไงฮะ
วันที่ เท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้
25
มันมามันก็กำลังหุงข้าวอยู่ไง
ครับ
แล้วมันก็ ลุ่มๆแล้วก็วิ่งไปบอกขวัญเฮ้ยขวัญน้ำมันเข้าเนี่ยก็เลย เก็บของเลยก็เลยเก็บของมันปีนี้เก็บของทันหน่อย
ครับคือที่ผ่านมามันเคยท่วมมากขนาดนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่โทษไม่โทษ
ไม่
มีปีนี้กับปีแล้วอ่ะ มันเพราะมันขาดตรงนั้นตัดสะพานนะ
น้ำไฟมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
จะอยู่แบบมืดๆใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
และขอโทษนะลูกแมวนี่เขาต้องเอามาด้วย
มันก็เลี้ยงมันไว้เนี่ยก็ต้องเอาไว้มัน
มันก็หนีน้ำเหมือนกัน
ก็ไม่รู้จะไปไหนอะ มัน
อดเหมือนกันไหมครับ
<laughs> อดเองเนี่ย
ก็หนักอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เคยท่วมมากสุดคือ ครั้งนี้เลยเหรอครับหรือว่า
ครับ
มีครั้งไหนหนักกว่านี้ไหม
ปีแล้วกับปีนี้
ปีนี้หนักสุด
ไม่ต้อง ปีนี้แต่ปีนี้เอาทันปีแล้วเสื้อผ้ามีแล้ว ผุหมดแล้วนะซักไม่ได้แล้ว
อยากให้แก้ไขปัญหายังไงได้บ้างครับอยากให้หน่วยงานไหนมาแก้ไขบ้าง
มันแช่น้ำไว้ ไม่รู้
ไม่รู้จะแก้ยังไง
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค เนี่ยครับก็ให้ดูสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับว่าถึงแม้น้ำจะลดระดับลงบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนนะครับที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบอย่างยากลำบากแบบนี้นะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ที่จังหวัดสุโขทัยครับ